มี <laughs> มีอะไร
อ่า
ใครจะดันป้อมไม่วัดรอบนี้อ่ะมีแล้วล่ะ อ่ะระหว่างเซตสี่กับหลัวอี้ให้เอาอะไรไป
ไม่รู้จักกับกู
ลิ้น
อ่าเนี่ยเซตสี่ตัวเนี้ย
หลิวก็ได้หลิวก็ได้
พี่ก็หลัวอี้
หลิวเล่นโลมได้
นะ
ทีนี้เหลือพี่หมอแล้ว
อืม
หมอจะเล่นตัวอะไรนอกจากแค่นั้นแหละ
ตัวเดิม
Work ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหมอ
ไม่มีตัวค้ำใช่ไหม
ตัวค้ำเออวะไม่มี
อืม ผมเข้าไปค้ำดีกว่า
อะไรอะ มิดซีรี
อืมมิดซีรีรอบเนี้ยมิดซีรีแน่
ไอแอมมิดมิด
คืออะไรเหรอ
ๆผมคาดหวังมียาฝั่งเราได้ไหมเนี่ย
เขามีความชำนาญนะ
เห็นความชำนาญก็ตายหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอ
เขามีเหรียญความชำนาญฮีโร่นะเชื่อใจเขาหน่อยก็ได้
อ๋อเหรียญเหลืองๆเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่หมอ
เฮ้ยมีความชำนาญฮีโร่แต่ไม่ได้
มันช่วยได้เหรอ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยหมอ
มีความชำนาญฮีโร่แต่ไม่ได้เล่นเก่งไม่ช่วยอะไรนะเว้ย อย่างนี้กู
แต่บาง
อย่างนี้กูที่เพิ่งหัดเล่นแหนกได้สามสี่วันกูก็พูดได้ดิ
แต่บางคนน่ะกว่าจะได้เหรียญเนี่ยหานี่มาใช้เวลาเล่นตั้งหลายวันเลยหลายเดือนเลยอะ
Welcome to Mobile Legends!
มันจะไปยากอะไรพี่เล่นโดตามาสิ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
วันเดียวก็ เต็มแล้วมั้งเนี่ย
Smash them!
อะไรเล่นโดต้าเหรอ
All troops deployed!
อ้าวแย่งกันไปอีกอ่ะ
ไม่ใช่
Initiate retreat!
ผมมาผิดเลน
เอาเหรอ
อ่าผมคิดว่าเงินมันอยู่ข้างล่าง
ก็เจอตัวเนี้ย โอ้ยสองตัวเว้ย
โดนแย่งมิดสิเจ็บปวดกว่า
เก็บคลิปมาเลย เอาสองตายคู่นะเอาดิ
เพราะบนบนโล่งบนโล่ง มันมีตัวป่าตัวนึง
โอ้ยสาม เกือบแล้วผม
บนโล่งมาก
โอ้ยสี่บ้าบอคอแตกมาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่ยัง ยังโชคดีที่นี่ไง โชคดีที่ว่าไอ้ มันมีไอ้นั่นโล่กันให้
อ่าหมอ
โอ้สี่ตัวโอ้ยเยอะเกิน
หมอ หมอใจเย็นหมอใจเย็นหมอ save ไว้ก่อนดีกว่า
อืม
ช่วยไหวไหมเนี่ย
Launch attack!
ผมแม่งกดผมสนุกเลยอะ
โอ้แต่
<laughs>
ใช่หมอมันกดสนุกเลยแหละ
Launch attack!
มาแล้ว
เอา เอ แอล อี เจอ เอ อี หน่อยเอา
ไม่อะไม่ <laughs> นั่นแหละหมอ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้ป่ะชินขอสักตัวขอสักตัวนะขอสักตัวนะขอสักตัวอู้
ได้หมอได้หมอได้ได้ได้
Blood. An enemy has been slain.
อืม
Enemy has been slain.
ถ้ารวบโดนยังไงก็ตาย
ไอ้ยโดนไหมโอ้โหนิดเดียวเอง
An enemy has been slain.
สวย
<laughs>
Launch attack!
มันเห็นมันหน้าไถกำแพงเลยกะล่วงหน้ามันจะวิ่งไป
ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว
เออแต่มันอะจิ้ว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 ออกมันยังเวลสามอยู่
ถอยไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยขอบป้อมขอบป้อมไม่ได้โดน
Initiate
อ๋ออ๋อโดน
ผมผม ผมโดนต่อป้อมเอ้ยผมโดนต่อเลือดไปเยอะเกินโอ้โหก๊อตก็มาดู
จะกลับกันไหมหมอ พอช่วยถ่วงให้ได้อยู่นิดนึง
ใจไม่อยากกลับเลยอยากจะเอาไอ้นี่
Initiate retreat!
เลือดเต็มเอาชัวร์ดีกว่าหมอเพราะว่าเรายืนหลังอยู่แล้ว
จะเอาไอ้
เฮ้ยปิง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 อย่าเพิ่งปิงตอนนี้ลูก
Launch attack!
อยู่ๆก็ปิง
เออเอ้ยมันจิ้วใส่แล้วมันจิ้วใส่แล้วหลบแล้วกู
Killing spree!
เอาได้เอาได้เอาได้ได้ไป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 
<laughs>
Initiate retreat!
ไป
Turtle resurrecting soon.
ไหนหมอขอพิกัดขอพิกัด
Launch attack! An enemy has been slain.
แจม เอ ซี ยู <laughs> มันมีตัวไอ้นี่อยู่นะ
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Launch attack! An enemy has been slain.
พอได้เหรอ
Mega kill!
โอ้โห เล่นดีจะจัด
สวย
Launch attack!
หายตัวนึงอ่ะ ก็ก็ว่าอยู่ตัวหนึ่งมันหายไปไหนมันอูซิออนนี่เอง
กูซิออนมันอยู่ข้างบนกูซิออนทำอะไรไม่ได้ฮะ
Team destroyed a turret.
ตอนนี้ผมอยู่กับเลสลี่ผมขึ้นเลสลี่
ก็กำลังคิดอยู่เอ๊ะ ตัวหนึ่ง
ผมอยู่กับเลสลี่นะเลสลี่กำลังขึ้นสูงอ่ะ
Launch attack!
ก็ว่าอยู่เอ๊ะฮีโร่ฝั่งมันหายไปไหนตัวหนึ่งว่าแต่เจอ
กูจีออนถึงขั้นต้องรีบอะถึงขั้นต้องรีบฟาร์มอะไม่งั้นมันไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
โอ้ยคุณซีออนมันบางมาก
Your team destroyed a turret.
โอ้โหเลสลี่โดน
โดน โดนโดนฟินเข้าฟินเข้าออกยาก
Launch attack!
ให้นะข้างบนนี่ด้วย
ชินชินแมนตีว่ามาหาผมปะ
อืม
เดี๋ยวรอแหลมมาวับวับเลยก็ได้วับเลยก็ได้เจ้าละ
An enemy has been slain. Double kill.
ข้างบนเล่นกันอย่างเพลิดเพลินอ่ะ
Triple kill.
อุ้ยเฉียดหน้าไปโอ้โห
Launch attack.
เสียดายหมอ เฉียดหน้ามัน
An enemy has been slain.
ตามไปเลยมันต้องโดนบ้างห้าวเหลือเกิน
<laughs> เตียวตังค์หน่อย มิยะปะทะมิยะมิยะปะทะมิยะว่ะ
บอกแล้ว แล้วข้างบนเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน
Launch attack.
ข้างบนดันเพลินมากอะเห็น
อือขนาดนั้นสุดหอกนะน่า
สุดออ
ขนาดสุดหอกเลือดยังหายไปครึ่งหลอด
Turtle resurrecting soon.
อย่าโดดใส่ฉันเชียวนะ
Launch attack!
โดดใส่นี่มีจุ้งนั่นน่ะ
ตีเต่าหน้าคุมคุมคุมตรงนั้นหน่อย
อืมอืม สิมาโดดใส่ตีสู
An ally has slain.
โอ้ยกินเกือบตาย
Our turret has been destroyed.
เมื่อกี้กินโดนคอมโบหนึ่งไปเกือบตาย
ได้ปะ <coughs> ผมอ้อมหลัง
เอาเลยหมอเอาเลยมันโดดเอาเลย
Our turret team
เราเปิดอันติ
ไปไหนละ
destroyed a turret.
กลับบ้านสิหมอจะอยู่ทำไมล่ะ
นี่ไง
เอาเอาไม่กลับไม่กลับ
นี่ไง
Slain an enemy.
โดนนะตัวป้อมตัวป้อม
เนี่ยโดนหลังเนี่ยเข้าไป
Monster kill.
อุ
เขาเรียกการทำงานเป็นทีม้เนี่ย
ยอา
เป็นไรอ่ะ
ยืนไฟสองหนึ่งเลือดเหลือห้า
โอ้โห
Godlike.
โคตรหวาดเสียวว่ะนั่นน่ะ
Launch attack.
ยืนกับ กูที่ออนกระฉางเออ
Our turret is under attack.
ยืนไฟสองหนึ่งเลือดเหลือห้า
Your team destroyed a turret.
อะไรกูจีออนเองจะทำอะไรอะไรตายนะตายเองนะ
Launch attack. Killing spree. Legendary.
สมองเนี่ยพกออกจากบ้านมาบ้างแหมจะเอาอย่างเดียวเลย
Launch attack.
<coughs> เห็นอยู่ยืนกันสองคนยากอยากเข้า
มันน่าจะกดผิดนะหมอคอมโบหน่อยรวนๆหน่อยวางว้าให้มันตกใจเล่นไหมหมอ
เนี่ยมียาเนี่ยมียาไปเคลียร์คลิปบนไอคลิปคลิปล่างเดี๋ยวรอรอรอมียากลับมาเอาเลยเหรอเอาเอาเอาก็เอาเอา <laughs>
นี่เนี่ย
<laughs>
โอ้ไม่ตายอ่ะชินยิงกิ้วไปหน่อย
ไม่รู้โดนหรือเปล่าเนี่ย
You destroyed a turret.
ไม่น่าโดน
Launch attack.
<laughs> ทักทายเอง
ไม่มีอันติเมื่อกี้มีอันติจะได้เข้าบ้านให้เดี๋ยว
ไม่มีอะไร มันมันก็ตกใจเหมือนพอตัวหมอเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าวงอะไรดำๆ
Turtle resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Launch attack.
ไปเลยตี
พอเหอะ ร้อนอะไรล่ะ <laughs> เลือดไม่มี
โอ๊ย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 อย่าตอดเลิกตอดอ่ะทำไมกูรับหมดเลยวะเนี่ย
Ally has slain the turtle.
ทำไมฉันเป็นคนรับ damage ทั้งหมดล่ะ
Launch attack!
อ๋อยอ๋อยอ๋อย
เฮ้ย
บินมาแล้วหมอบินมาบินมา
เนี่ยนี่ไงผมรอแล้วผมรอแล้วผมพร้อมแล้ว
mark จุด
นั่นนั่นนั่น
ว่าจะให้ mark จุดลง
เนี่ย
ว่าจะให้ mark จุดลงรับหน่อย
อ้อมแล้ว ผมอ้อมแล้ว
Mega kill!
ตัวปลอม
ไม่ตัวจริงตัวจริง
Double kill!
อืม
Launch attack!
หน้าเปิดวาร์ปส่งคนไปตายเล่น
รวบติดจะตายบอกเลย
<laughs> ช่วยด้วย
มีคนไปห้าวในบ้านเขาบอกว่า
Launch attack!
วิ่งเข้าบ้านเขาเลยอ่ะ สโลว์ให้แล้ว
อื้อหือโดนอะไรไม่รู้
โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์
มันจะพีคมากเลยถ้าไดเข้าไปเมื่อกี้แล้วมันตายอ่ะ
ตัวปลอม
หมอหมอแต่หมอช่วยไม่ได้นะ
อ้าวอันนี้ไม่ได้เปิดวาร์ปกลับบ้านเหรอ
ไม่ได้เปิด
ผมเห็นวงมันเหมือนวาร์ปผมก็ยืนรอกลับ
<laughs> มันไม่โดนหรอหมอ Amazing
Unstoppable!
โอ้ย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 
นี่โดนกินไล่อ่ะ
โอ้ย
Shut down! Legendary! Monster kill!
กลับเถอะ
กลับแล้วอยากกลับแล้วใจจะขาดแล้ว <laughs> อยากกลับตั้งนานแล้วมันกลับไม่ได้
Double kill!
<laughs> แล้วรอดกันมาได้ไงอะหมอ
ไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับอยากอยากกลับใจจะขาดแล้วกลับไม่ได้
คืออยาก <laughs>
แต้มสกอร์ตายแต้มสกอร์ kill ทางนู้นได้สองคนหนึ่งคือกู
Your team destroyed
คนหนึ่งก็อีกคนหนึ่งก็เลสลี่ไงเลสลี่ตายที
Legendary! Shut down!
โอ้ยฟรีมิยะมิยะเกิดจัดแล้วนะ
จะไม่เกิดได้ไงล่ะพี่แย่งแหนกความ
โอ้ยกด skill หนึ่งไม่ติดนะจ๊ะ
สรุปแพทนี้มันโกงจริงเหรอ
ใช่มียาอย่างโกงเลยหมอ
มันโกงเพราะ
มันมิยะมันไม่ได้โกงขนาดนั้นถ้าพูดแบบมุมมองจริงๆเลย
คือตัวมันเล่นดีขึ้นอ่ะ
อ่าไม่พี่ skill บาง skill มันแค่เอื้ออำนวยเฉยๆบางคนที่แบบ buff ยังไงแล้วเล่นไม่โหดมันก็มี
โอ้ใช่
อืม
cooldown แหนกก็หายไปตั้ง
เอ้า
cooldown แหนกก็หายไปตั้งเกือบสามเกือบสี่
อืมโดนเฉียดเฉียด
โอ้ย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 ปิงขึ้นเมื่อกี้
ปิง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 เมื่อกี้ปิง
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยกระทืบมันเอามัน
You have slain an enemy.
ทำไมจู่ๆปีนจริงวะเนี่ย
ฝนจะตกมั้ง
กลางผมเข้าไม่ได้ผมต้องจำยอมต้องทิ้งกลาง
เอาเอาไอ้นี่อยู่หลอด
Ally has slain Launch attack.
เมื่อกี้ปิงตอนที่ปิงมันเข้าพอดีเรียบร้อยเลย
เออเมื่อกี้ ตอนจะเข้าอ่ะปิงเหมือนกันจะไปช่วยทีมเมื่อกี้ไปช่วยไม่ได้ มันลื่นมันลื่น
เอาเรียบร้อยมียะ
An enemy
ไอ้ง่าวเอ้ยแม่งตัดบัฟแดงผมไป <laughs> ก็ไปโดนฆ่าไอ้บ้า
เดี๋ยวไปเอาบัฟให้เขาอีกใช่ไหม
โอ้ย
ตัวปลอมตัวปลอม
โอ้ยมีแต่คนสะบักสะบอม
ไม่พอได้อันนี้อะไรอันนี้วางวาร์ปเหรอ
ย่าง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  มันเป็นแค่วงไอ้นี่ใช่หมอไม่ได้วับ
แหลมมาโดนนะแหลมมาโดนนะเอาบอกแล้วนะเอาเอาเตือนเตือนกันไม่ฟังเตือนกันไม่ฟังเออ
ไม่มียามันมาไม่มีมียามานาไม่มี ไอ้กินมี
เออ ได้ปะไม่ได้เดินคนตายตามผมเลย
Your team destroyed a turret.
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
วิ่งถอยหมอนยาวๆ
เสียหลอดฟรีเลย แล้วใครปล่อยบนอ่ะ
มันเริ่มกันบ้านแล้วหมอ เราต้องรีบไอ้นี่แล้วเวลต้องเวลนับมันแล้ว
เออ เฟ เฟย่าผมเข้าไม่ได้อ่ะจังหวะเนี้ย
ให้หมอไปเอามัน
เข้าได้ เข้าได้แต่ว่ามันไม่สุด
อ๋อหมอไอ้ก๊อตมันออกตัดเลือดมาแล้ว
ไหน เอาแม่งก่อนเลย
ก๊อตมันออกตัดเลือดมาแล้ว
skill ไม่โดนผมก็ไร้ความหมายไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ skill ไม่โดนครับ
อืม
มันเอาเราไม่ได้มันติดโล่เมื่อกี้
อยู่ไหนอยู่ไหน ตามล่าฆ่ามันเจอละผมเจอละ เอาดิปล่อยร่างแยกไปเลย ร่างแยกที่ชอบทำ
วางดัก
อยู่แถวนี้แหละไปไหนไม่ได้
ในป่าละหมอในป่าละ
ไม่ไม่ไม่ทัน
ฮะ
ไปไวยังวะ
Double kill.
อย่าเลลี่ป้อมไปสวย
โอ๊ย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 กดไอ้นี่ไม่ออก
An ally has been slain.
โดนขางตีฟรีเมื่อกี้
สวย
ไทยอยู่คนเดียวเลย
หนูท่อบอกแล้วหมอหนูท่อ
เรื่อง backdoor นี่ไว้ใจผม
Victory!
ทำไมถึงเขาเรียกว่าหนูท่ออ่ะ
มันเป็นการไม่สนใจฮีโร่แล้วเข้าไปหลอยป้านเนาะเขาเรียกว่า backdoor
อ๋อหนูท่อ
อย่างทีมเขา team fight กันอย่างเงี้ยเราก็ไม่สนใจไปตีบ้านเขา
ตีบ้านอย่างเดียว
ใช่หนูท่อ
โหความทนทานผมเต็มแม็กเลยอะ <laughs> เต็มเต็มกราฟเลยอะ
เต็มทุกอย่าง
ของเราได้นี่อ่ะ ดี พี เอส แต่ทีมไฟไม่มีอะไร <laughs>
โอ้มันฆ่าแล้วทำอะไรมันนะที่
ก็